มาดูคู่ค้ำของรายการ เพชรหัวไทร สาทิสซีดีครับพบกับเพชรสมิหลาเกียรติเจริญชัยครับ คู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์มวยใหญ่ครับ มาชกมวยใหญ่แล้วคู่นี้หลังจากดูมวยเล็กๆไปแล้วครับสนุกดูเดือดทีเดียว เพชรหัวไทร สาทิสซีดีนี่ก็ซ้อมอยู่ค่ายมวยชอโคยุฮะอีซูซุนะครับ ส่วนเพชรสมิหลานี่ก็อยู่เกียรติเจริญชัย ก่อนขึ้นชกเนี่ยต้องเรียนกันเลยว่าทางด้านเพชรหัวไทรเนี่ยมา ลดน้ำหนักไปถึงห้าปอนด์ครับ ดูครับตัวใหญ่ กรรมการไพฑูรย์กบกลางเป็นผู้ห้ามบนเวที คุณมงคลเครือแก้วครับ ขึ้นถอดมงคลให้กับเพชรสมิหลา มาชมกันยกที่สอง เพชรหัวไทรกางเกงแดงเพชรสมิหลากางเกงน้ำเงิน เพชรหัวไทรใหญ่เหลือเกินครับวันนี้ โอ้ได้เปรียบรูปร่างเยอะ หมดยกแรกนี่เสมอเพชรหัวไทรครับ อ่ามีซ้ายโต้ ยังชิงจังหวะกันอยู่ครับ เพชรสมิหลาบอกว่าใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วโอ้โห เพชรหัวไทรเตะบนนะครับเพชรสมิหลานี่จะรวบล่างเลยยังไม่ลง เป็นเกมที่ชิงจังหวะกันอยู่ครับ มวยยกต้นๆนี้ขอดูชั้นดูเชิงกันเป็นส่วนใหญ่ นี่ถือว่าเป็นของขวัญมาฆบูชาแล้วก็วาเลนไทน์กับแฟนหมัดมวยก็แล้วกันครับ ของขวัญจากทีมงาน คู่มันมวยไทยครับทาง SMM TV Sport Channel อ้าวบวกมา ล็อกได้ครับเพชรสมิหลาดูล็อกแล้วลำบากครับเพชรหัวไทรนี่ตัวใหญ่ กว่าจะกระชากได้ตีได้นี่ต้องหลายสเต็ป พละกำลังต้องใช้เยอะครับ เตะซ้ายมา อย่างเรื่อยๆ มีลูกจุกจิกเหมือนกันครับเพชรสมิหลา ยังเรื่อยๆยังนิ่งๆขยับขยับเข้าไปครับเพชรหัวไทรเพชรตัดเพชรเลยคู่นี้ เน้นไปที่ต้นขาดอกหนึ่งคืนซ้าย อ้าวอุ้ยจังหวะบวกหมัดครับ เพชรหัวไทรนี่กะเล่นงานเลยครับด้วยหมัดอ่าวงในอีกรอบหนึ่งตั้งกำแพงคา ทำอะไรไม่ได้ครับเพชรหัวไทร ยังไม่รีบร้อนนะฮะ เพชรสมิหลา ยังยังครับ จะดีดแข้งซ้ายก็ยังไม่ทำ นี่ครับเกมชิงจังหวะกันเอาจับได้ยังไง ฟันศอกซ้าย โดนแข้งซ้ายแม่เตะเขาแต่ตัวเองเสียหลักครับเพชรหัวไทร หมดยกที่สองไปซะก่อนครับ ส่วนใหญ่รูปเกมนี่ก็ชิงจังหวะกันครับคู่นี้ ยังไม่มีใครเดินเร่งเดินบีบเดินบท สถานการณ์นะครับ ผ่านไปสองยกเป็นทางด้านเพชรหัวไทรได้เปรียบสิบต่อเก้า เอาชมกันครับยกที่สาม เพชรหัวไทร เป็นต่ออยู่ครับยกที่สองเนี่ยขึ้นมายกนี้เพชรสมิหลาแก้เกมมาแล้วครับ เจอใหญ่กว่าจะทำอย่างไรจะแก้ยังไงต้องดูครับ ขวางหน้า ถีบสกัดไว้ก่อนเพชรหัวไทร โดนซ้ายโต้ หนักๆเลยจังหวะนี้ โอ้ยบวกศอกครับเพชรหัวไทรก็มีแข้ง เดินเข้าหาแล้วยกยกที่สามครับ ล็อก เพชรหัวไทรตีเข่าขวา ดันเข้าเชือกไป ตีไม่ถนัดครับ ยกนี้ขึ้นมาเป็นเพชรหัวไทรนะครับที่เดินหา อุ้ยลูกนี้บังไม่อยู่เต็มเต็มเลยครับ แข้งซ้ายเข้าชายโครง ขวาอีกทีเอาเสียหลัก เพชรหัวไทรเดินเข้าไปจับแล้วครับตีเข่าขวาซ้ายสวนมา คนละทีไล่แขนสู้กันอยู่ ลากมาครับ เพชรสมิหลา อืมคนละทีเอา ใครแน่กว่ากัน อย่ายุบอย่าย่นให้เห็นเป็นพอครับ โอ้โหโดนซ้ายอีกแล้วนี่บังซ้ายไม่อยู่เลยครับเพชรหัวไทรยกนี้ โอ้โห เจ๊กลากไปถ่ายลากมาโอ้โหแต่ลูกนี้ครับโดนเพชรหัวไทรเททิ้ง จะศอกขวาโดนเลยครับ เดินเข้าหาต่อเนื่องเพชรหัวไทร จะทำยังไงครับ ดูครับจังหวะบวกศอกมีเซ ขอต่อชุดนี้โดนเหมือนกันครับเพชรสมิหลา คนละที โอ้โหเพชรหัวไทรโดนแล้วอาการออกครับ โดนศอกเข้าไปเมื่อสักครู่ ฟันอีกแล้ว อ้าวยังไง พลิกมา โอ้ยหวดขวาสองดอก เอาละครับเริ่มมันแล้วครับคู่นี้ กดลงมาพลิกไม่ลง นี่ครับหมดยกที่สาม สู้กันสนุกทีเดียวครับ สถานการณ์ผ่านไปสามยกครับเป็นทางด้าน เพชรสมิหลาพลิกกลับมาต่อ ห้าสอง ต้องมาดูยกที่สี่ว่าทีมงานสาธิตซีดีเนี่ยจะแก้อย่างไรครับ เดินเข้าไปก็จริงนะแต่เดินเข้าไปโดนแข้ง สำหรับเพชรหัวไทร แต่ถ้าจับได้เมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องครับ มาครับยกสี่ ต้องบังแข้งซ้ายให้ได้ก่อนครับ จะดีตออกมา เพชรสมิหลาก็ยังบังได้ บังและยังไงครับเข้าประกบในอีกรอบนึง ขวางเอาไว้ตีเข่าขวามีซ้ายสวน อืมฟันศอกซ้ายแลกครับ เพชรหัวไทรกัดฟันเดิน ต้องดูครับการยืนระยะแค่จะไหวหรือเปล่าลดน้ำหนักเยอะครับ ก่อนชกในลดน้ำหนักไปห้าปอนด์ เพชรหัวไทรขยับต่อ อืมเน้นโอ้ยฟันลูกนี้เซครับเพชรสมิหลา โอ้โห ไล่ย้ำเลยครับ อยู่ไม่อยู่ครับเพชรสมิหลาไปพลาดโดนศอกงานมาแล้วครับ ไม่ดีซะแล้ว แบบนี้งานเข้าเพชรสมิหลาครับมาเป็นชุดเลยครับเพชรหัวไทร เดินไล่เอา อุ้ยโดนเหมือนกันครับ ประกบในเอาโอ้โห ล้มลงไป แยกครับแยก เพชรหัวไทรยังเดินต่อ โอ้จังหวะฟันเน้นๆเลย ตีเอาขวาตีเอาขวาอีกที อ้าวตีเข่าขวาอีกทีเพชรสมิหลา แบบนี้สนุกครับ ยังเดินต่อ เอ้า ชุดนี้เอาคืนครับเพชรสมิหลา ฟันคืนบ้างไม่สนใจเดินต่อ <laughs> คู่นี้นี่ถูกคู่จริงๆ เอาละครับยังไม่รู้ว่าจะออกหน้าไหนครับ เพชรหัวไทรเดิน โอ้เสียอาการไปเลยครับเพชรสมิหลาแต่ตอนนี้ฟื้นแล้ว เอาและยำชุดนี้ เอาโดนแล้วครับ ตี ตี โอ้โห เอาฟันเข้าไปดอกนี้ครับอยู่ไม่อยู่ครับเพชรหัวไทร เกมพลิกแล้วครับเพชรสมิหลานี่มาเป็นชุดเลย ตั้งตัวแทบไม่ทันเลยครับ โอ้เหมือนช็อตไปดื้อๆครับเพชรหัวไทร เป็นเพราะลดน้ำหนักเยอะหรือเปล่า โอ้จะฟันทางด้านเพชรสมิหลาลงอยู่แล้วครับ ดูครับหายใจทางปากเลยครับ อ้าวจะยังไงครับ กรรมการไพฑูรย์กบกลาง อ้าวคว้าไม้มาประกาศครับ คู่นี้ไม่มีการตัดสินครับเนื่องจากฝ่ายแดงชกไม่สมศักดิ์ศรีโอ้เป็นไปได้ครับ แต่เพชรหัวไทรนี่เหมือนหมดแรงไปดื้อๆครับ คู่นี้ไม่มีการตัดสินครับไล่ทางด้านเพชรหัวไทรลงไปในยกที่สี่ เกิดความวุ่นวายเลยครับ โอ้โห เกมนี้ไม่มีผลครับ แฟนมวยเซ็งไปตามๆกันเลย เอาเดี๋ยวช่วงนี้ไปเบรกกันก่อนครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight